ครับก็สวัสดีครับ คลิปต่อไป ก็จะขอ กล่าวถึงคลิปบทเรียนในบทเรียนที่เจ็ดนะครับ ต่อเนื่องจาก คลิปในบทเรียนที่หกนะครับซึ่ง เป็นการย้ายจุด ด้านข้างนะครับ สำหรับในคลิปที่เจ็ดหรือบทเรียนที่เจ็ดนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกเดินทาง นะครับในแบบของการใช้ Stall Turn นะครับก็คือการปัดหางนะครับยังไม่มีการใช้ aileron นะครับ ลองชมนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับ ผู้เล่นก็จะได้ใช้ทักษะในการย้ายจุดด้านข้างนะครับ บวกกับการใช้ rudder ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ ลองเริ่มดูนะครับพอขึ้น นะครับก็ rudder ซ้ายนะครับเข้าสู่จุดการเดินทางด้านข้าง rudder ขวานะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะได้ใช้ทักษะในการฝึก hop ด้านข้างนะครับการฝึกย้ายจุดในบทเรียนที่หกที่ผ่านมานะครับ ครับมีข้อชี้แนะนะครับว่า ในการฝึก Stall Turn นะครับ ตอนที่เราส่งฮอขึ้นด้านบนนะครับ อาจจะมีการดึง up เล็กน้อยนะครับแล้วก็ฮอจะขึ้นไป หยุดอยู่ในจุดสูงสุดตามแรง เฉื่อยของกำลังเครื่องยนต์ที่เราเร่ง stick นะครับแล้วก็จะเริ่มร่วงหล่นลงตามแรงดึงดูดของพื้นโลกนะครับ ในจังหวะนั้นนะครับเราก็เปิด pitch บวกรับนะครับ ครับอันนี้จะเป็น กึ่งธรรมชาติด้วยนะครับไม่ต้องเร่งฮอไม่ต้องจิกหัวฮอลงนะครับ ครับ Stall Turn ขึ้นไปนะครับฮอก็จะเริ่มนะเดินไหลมา ด้วยตัวของมันเองนะครับ นะครับก็ การฝึก รูปแบบแบบนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกเดินทางรูปแบบที่ ง่ายนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบของการเริ่มต้นก่อนที่จะเดินทางเป็นวงจรเลขแปดด้วยการใส่ aileron rudder ซ้ายขวานะครับอันนั้นก็จะเริ่มยากนะครับแต่ก็จะเป็นรูปแบบที่สมจริง สำหรับรูปแบบการฝึกเดินทางด้วยวิธีการ Stall Turn นะครับเป็นบทเรียนแรกในการที่จะขึ้นสู่การ เดินทางนะครับเดินทาง แบบสมจริงนะครับก็ฝึกฝนเยอะๆนะครับทักษะก็จะมานะครับลอง ลองดูอีกครั้งนะครับ ครับสังเกต stick นะครับ stick เมื่อฮอเริ่มเดินทางเข้าสู่ลายนะครับ stick ซ้ายขวานะครับดูด้านซ้ายนะครับจะปัด rudder ซ้ายนะครับ พอฮอที่ถึงจุดสูงสุดปัด rudder ขวานะครับ นะครับในขณะเดียวกันเราก็มองตำแหน่งหางนะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็หยุด rudder นะครับก็ปล่อย rudder มาตรงกลางนะครับ gyro ก็จะทำหน้าที่ล็อกหางให้นะครับ นะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ค่อยๆโยนนะครับ อาจจะช้ากว่านี้ นะครับ ก็ได้แต่ว่าในการฝึกเดินทางนะครับก็แนะนำว่าถ้าช้ามากก็จะทำให้ หลงทิศทางได้ง่ายนะครับ อาจจะต้องมีความเร็ว สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อความ ง่ายนะครับ ก็จะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ